ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้กินเราก็กินแต่วิตามินซียืนหนึ่งมากับโฟเลตแล้วก็แคลเซียมเพราะว่าคนให้นมลูกใช่ไหม แต่ว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บพอเราได้ไปที่โรงงานของจิววิง ฉันมีความอินกับโรงงานเขามากโรงงานเขาได้มาตรฐานมาก แล้วก็ผู้บริหารเขามาแบบพาเดินชมโรงงานเองโรงงานเขาสะอาดเขามีแบบเธอเข้าไปดูใน อี พี ที่ฉันไป ไปถ่ายมามัน อี พี อะไร
อีไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นนะที่ฉันไปทริปญี่ปุ่นนะ เมื่อแบบกลางๆปีที่ผ่านมาเองอะ
ไม่กลางปีอะปลายปีอะ
เออปลายปี เดี๋ยวนะขอฉันหาก่อนว่ามันคลิปที่เท่าไหร่
พฤศจิกานะ
กินดาวกินดาวกินดาว
เธอเธอจะรู้เลยว่าแบบมันดีจริงๆแล้วที่มาพูดว่าแบบเออ กินดีก็คือมันดีจริงๆนะคะเขามีผลวิจัย
มันมีเหรอ
ให้ให้
ฉันจะหาเจอไหมเนี่ยฉันก็ลงคลิปเก่งเหลือเกิน
ให้เขาดูซิวันนี้มันมีแล้วมีอะไรเนี่ยพี่บีมโอ้โหพี่บีม
อ่ะเดี๋ยวฉันจะให้เธอดูมันมันสวิป อ่ะวันนี้เรากินอะไรคุณพ่อแนะนำ
ฮะ
เอาเมนูเอ่อ
ก็บะหมี่กึ่งเกาหลีไง
กึ่งกึ่งเกาหลีก็กึ่งคนไทย
เออลูกครึ่งบะหมี่ลูกครึ่ง
เอ้ย ใส่กะหล่ำ
อ่านี่ อี พี ร้อยเก้าห้าอ่ะฉันปุ๊บให้ดูเบาๆ
น้องพี
อี พี ร้อยเก้าห้า
ดูดี ทำไม ไม่ใช่
เข้าไปดูได้
พูดดีๆพูดดี
แล้วเธอจะเข้าใจว่าทำไมฉันอินมากเพราะว่า มันมันเลิศมันเลิศจริง
เหลือจากนี้
ๆปิด ปิดหนูปิดเลย
ในในแอปสีแดงนะคะอีพีร้อยเก้าสิบห้านะฉันไปบุก
น้องพีเอาถ่ายมั่วซั่วปิดเลย ไม่ต้องมา
หลงลงไปที
โรงงานเขามาฉันไปดูมาทุกซอกทุกมุมฉันไปนั่งฟังเขาพูด แล้วญี่ปุ่นนะทุกคนก็รู้ว่าเขาไม่สีสัวเพราะว่าใบต่างๆแบบเขาเรียกอะไรใบอนุญาตต่างๆเขาขอยากมากถ้าเขาแบบไม่ได้สามารถทำได้แบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เข้าใจไหมเขาจะขอไม่ได้เธอ มามีตอนท้องสิวขึ้นไหมมามีไม่ได้มีสิวตอนท้องนะคะ มีพานไปเที่ยวเชียงคานไหมไม่มีค่ะ ขอดูน้องพีค่ะอ่ะน้องพี
นี่
อ่ะไปได้
อย่าเล่นลูกไม่ใช่ของเล่นลูก
มีคนบอกว่าน้องพีขอหวยหน่อย
เออวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยน้องพีอย่าเล่นลูกเดี๋ยวมันหก
ร้อนด้วยนะ
น้องพีน้องพีลงอันนี้มันร้อนลูก
น้องพี
ร้านได้เผ็ดไหม
เผ็ดด้วยอ่ะชิม
เผ็ดด้วยเอาไหมมามีให้ลองกินเอาไหมครับ
ไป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 
ขอพิกัดกำไรอันนี้ใช่ไหม
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดหนูอย่ามาพูดตรงนี้น้ำลายกระเด็นใส่มามีหมดละ
จมูก เฮ้ย ไม่เห็นไม่น้องพีจะพ่นออกมาเลย
กำไร
แล้วคืออะไร
น้องพี
มันมีตะเกียบของเด็กไหม
ไม่มีครับ
มีอยู่แล้ว
กำไรหมามีจากร้านปรารถนานะคะ
แล้วอยู่แล้ว
มนุษย์เขาไม่ได้ทำของเด็ก
ทำไมทุกคน ทำไมฉันมีอะไรที่แบบว่าให้ทุกคนถามถึงเยอะจังเลยว่าอันนั้นจากไหนอันนี้จากไหน
เอาเราไป เอามาเอามาเลย
เธอหมายถึงกำไรอันนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นพระแม่พระแม่อะไรพี่เอ็มพระแม่อุมาปะ
นี่ไงตะเกียบของเด็ก
น่าจะใช่มองไม่เห็นเลย
เนี่ย
ชอบ ชอบ
อ่าอ่าใช่ใช่
พระแม่อุมาหรือพระแม่อะไรพระแม่รัศมี
ใช่ที่มีลายมืออืม
พระแม่รัศมีนี่พระแม่รัศมีอันนี้เป็นน้องไข่จริงๆหมามีมีเอ่อที่เป็นยักษ์ชื่ออะไรนะ
ทเวศ
ท้าวเวสสุวรรณอีกอีกอีกอันนึงแต่ว่าเอ่อมันมันมัน
มันล้นอะ
มันมันหลุดมันหลุดก็เลยส่งกลับไปซ่อมที่ร้านปรารถนานะเดี๋ยวมามีเปิดให้ดูร้านปรารถนา
น้องผีเจ้าข้าว
นี่ปรารถนา ปรารถนา แคปไว้ก่อนเลยนะฉันไปต่อละเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ปลื้มฉัน เด็กๆไปไหนหมดเด็กไปกินข้าวนะคะ คุณแม่นะเด็กมากขอบคุณนะคะ
<coughs> ตอนนี้ยังเหลือคนดูอยู่เท่าไหร่เนี่ย
หกพันแปด
หกพันอืม ว่าละ
อ่านไม่ทันฉันก็อ่านไม่ทันรองเท้าคูด
มันมีแต่นี่การกระเตียวของเด็ก
อ่ะให้ให้
อ๋อรองเท้าคูดฟุตแวร์ดีมากค่ะอยากให้เขาทำของผู้ใหญ่เออมันมีก็อยากให้เขาทำเหมือนกัน
เอ้ย
พ่อพ่อจะย้อมผมคืนไหมคะ
แล้วมันสีอะไรอะคะคืนอะ
ย้อมคืนคือสีอะไร แต่นี่คือสีผมจริงเขานะโอ้
โอ้ย
แดงขนาดนี้ ท้าวเวสสุวรรณอาจารย์โอเล่แนะนำไม่ให้ใส่ที่มือนะคะเพราะมือเราหยิบจับหลายอย่างอ๋อเหรอ น้องชอบอมข้าวทำยังไงดีไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลูกฉันก็อม
คอยกระตุ้นตบปากไว้ค่ะ
มามีบอกบุญสกินแคร์หน่อยค่ะ
น้องพี ดีๆพี่นุชเขาเหนื่อยแล้วนะ
มามีบอกบุญสกินแคร์มามีจะบอกบุญเรื่องจิววิงนี่เธอบำรุงจากภายในนะ
น้องพี อืม น้องพีกินข้าว ดีๆน้องพีถ้าไม่กินก็คือเลิกกินเลยนะ พี่นุ้ยไม่ต้องป้อนแล้วให้อดไปเลย
เออใครใครไม่กินไม่ต้องป้อนแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ
เอาข้าวไปเท
ทำเสื้อ น้องอีกไหมทำค่ะแต่ก็คือยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่เป็นไรพี่นุ้ยไม่ต้องป้อนแล้วเลิก น้องพีเขาไม่กินแล้ว
อยากได้ปฏิทินไปติดต่อที่เลอเดสตินนะคะ
เขาไม่โต
รองเท้าที่มันมีใส่ของอะไรรองเท้าคู่ไหนอะ
ขอขอบ
มันมีอ่านทันไหมแทบจะไม่ทันเลยค่ะมันแบบสั่งปฏิทินที่ไหนเลอเดสตินค่ะ เลอเดสตินนะคะเห็นมันมี อ้าวจิววิงท้องอยู่อย่าอย่าเพิ่งทานค่ะ ชอบมันมีหัวเราะมากเลยหัวเราะได้อร่อยจริงๆคริสต์มาสเมื่อวานเป็นไงบ้างคะวุ่นวายมากค่ะ
พ่อ
ขอพิกัดนาฬิกาค่ะนี่เหรอ
พ่อ พ่อ
คุณคาซิโอไงเธอ ฉันจับฉลากได้มาดามเอ็มเขาเอามาจับฉลากน่ารักไหมสีชมพูเข้ากับผิวฉันเลย
ครับ
น้องพี่ลงลูก
เขาอะไร
เพราะว่าโต๊ะไม่ใช่ที่นั่งลูก
เอาลองสักทีดิ เออให้เขากินสักคำว่ะ อืดแล้วเนี่ย
มันมีระเบียบไทยด้วย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมามีให้หนูทานแล้วอ่ะอ้าปากมาลูก เราเราลองสิ ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกมา
ชิมชิมน้องชิม
เอาลิ้นเอาเอาลิ้นมาแตะ
แพ้
ไม่เผ็ด
อืม
มันกลับไงเนี่ย
เธอต้องกดไอ้สามจุดจุดจุดอะแล้วพอกดไปมันจะมีเขียนว่าฟรี
เมื่อกี้มันไม่แกล้งเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
เผ็ดจริงเหรอ
จะมีเด็ก
อะไรสีแดง
อ่ะมาพ่อจะป้อนให้อ่ะใครจะกิน
อืมอืม
จับไว้จับไว้ปนุจับไว้
จับไว้ล็อก
จับไว้ไปล็อกกิน
ไม่ไม่ไม่
มาคนนู้นป้อนดีกว่า
น้องพีชอบเลขอะไรลูก
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกับอะไร
หนึ่งอีกละ
สอง
หนึ่งกับสองอ่ะโอเค โชคดีนะ โชคดีนะทุกคน
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันนะทุกคนตัวใครตัวมัน
หนึ่งกับสองเท่านั้นแหละ มันไม่แม่นหรอกมันต้องเขียน
พ่ออิ่มแล้วเหรอคะยังอะสิ
เขาก็เขียนเจ็ดนะ ใช่ไหมเขาเขียนเจ็ด
เจ็ด
จุดพอ
เฮ้ยเรายังมีทูบนี่หว่า
พอละ
จุดละไม่จุดละ
อ่ะกินไก่
เนี่ย
มีคนบอกว่าครั้งที่แล้วหมดตัวเลยค่ะ
มาลองไหม
อย่าวู่วามอย่าวู่วาม
ป้าเอ็มป้าเอ็มก็ตามไปติดๆเหมือนกัน
มันมีก็หมดตัวเหมือนกัน
น้องพี บอกเลขอื่นสักเลขสิลูก ไหนหนูรู้จักเลขอะไรอีก ฮะ
เอาเอาเอาแผ่นมาเลยแผ่นก็ได้อยู่นะ
จะไม่ได้ แล้วไม่อยากเอาชา จากที่ใจ
ไม่เอาหรอกมันต้องพีไม่ได้กินหรอกลูกมันเผ็ด
กิโล
เอาอยากได้ถ้วยที่ทำน้ำจิ้มอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
โอ้ยคนดูเจ็ดพันแปดนะขึ้นมา
ไม่ทำน้ำจิ้มเหรออันนี้เหรอ
นี่ ถ่ายตอนเนี้ยถ่ายตอนเนี้ยตักกิน
บ้า
ทุกคน
เจอ
หมูเป็นตอนตอน
อะไร
เธอไปช่วยเธอช่วยไปปรุงน้ำจิ้มมาหน่อยดิ น้องไปกินข้าวครับหนึ่งคำครับลูก
น้องพี่กินข้าว
ปรุงยังไงล่ะเธอมันใส่อะไรมั่งมาฉันทำให้
น้ำปลาพริกป่นอ๋อ
ปลาพริกป่นแล้วก็ใส่น้ำมันงาเผ็ด
เดี๋ยวนี้กินเส้นดิ
แล้วก็อะไรวะ น้ำส้มน้ำส้มอ่ะ มีเบื้องหลังโฆษณาไหม พี่ละอิมีนะคะ
มี มีครับ
รอดูนะคะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนสองทุ่มว่าจะลง เป็นแบบเขามาเทสเสื้อผ้า ดูว่าเออมีเทสเสื้อผ้าลงให้ดูก่อนเป็นน้ำจิ้ม
อ๋อเหรอ น่ารักนะเสื้อผ้าเขาน่ารักมากเลย
แต่ว่า
มามีมามี
เบื้องหลังคือสนุก
ทำไมอันนี้มันเผ็ดจังเลย
เพราะว่าเราไปถ่ายกันที่สตูของคุณบอยปกรณ์ด้วยเจอพี่บอยปกรณ์
อืมใช่บ้านของคุณแม่
<laughs> เออ
มามีมามี
บ้านของคุณแม่เขา
ทำไมข้าวมามีเผ็ดจังเลย
ดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเบื้องหลังมาแล้วเดี๋ยวบอกทุกคน
ทำไมมามีไม่ชอบของของผู้หญิงของเด็กบ้างได้ไหม
อือหือ อือหือ อันนี้น่ารักอ่ะ
เชียว เร็ว
ให้ปลากิน
มามีมามี
เอาไปเอา เอา <coughs> ขนมปังไปให้ปลากินแต่ว่ากินระหว่างทางเกลี้ยงเลย
น้องพีไม่เล่นแล้วลูก
ว่าอะไร
น้องพีจะกินหรือเปล่า
มันเผ็ดไหม
อ้าวก็เมื่อกี้น้องพีกินไปแล้วน้องพีเทกลับเข้ามา
เออไม่จะมันเผ็ดไหม เผ็ดไหมมามี เผ็ดไหม
มันก็เผ็ดนิดนึงแหละหนูอยากกินไหมล่ะ
ไม่
รักพ่อพ่อตั้งแต่อยู่ป สาม ตอนนี้เรียนจบแล้วแต่งงานแล้วค่ะ
โอ้โห
<laughs> ป สาม เลย ไม่ต้องบอกอายุเนาะ <laughs> โอ้มีคนส่งไอติมมาหกสิบห้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
น้ำปลาพริกป่นแล้วก็พริกใช่ไหมเธอลองดูสิ
มีนี่ด้วยไหม
มีน้ำส้มสายชูไหม
เอาไม่น้ำส้มสายชูด้วยเหรอ
น้ำมันงาพี่
น้ำมันงาน้ำมันงาพริกเผ็ดน้ำมันออยอะไรเผ็ด
อืมอืม
อ่า
แต่มันโอเคพูดว่าอะไรนะน้ำมันสายชูนู่น
คนเนี่ย นี่คืออาหารค่ำของเรา
อัญญานี้หนักมากเลยนะมันนอนน้อยหรือไงอะ
อืม
อ๋อ
You open you.
โอ้โห ยังส่งมาต่อเนื่องร้อยหกสิบห้า ร้อยสิบหก สิบหก
ต้องเอา
ขอเหล็ก
Wow. You get okay, get that.
อ่ะโอเค
If we get
อ่ะแล้วได้บีบอันนี้ไปยังเอ้เทน้ำ
เท
น้ำมันงาไปยัง
ใส่ไปนิดหน่อย
ไปแล้วเทไปแล้วแหมห่วงแต่น้ำมันงา
อืม มันจะหอมตรงนี้ แล้วมันเป็นอาหาร เกาหลีมันก็ต้องเหมาะกับน้ำมันงาเข้าใจเปล่า นี่จิ้มให้ดู
ใช่ไหมแต่มันใส่ได้ไม่เยอะมันขูดมันเล็กมาก
ทานอย่างนั้น นี่หมูเราเราใส่หมูเป็นแผ่นอย่างนี้ลงไป จิ้ม
แล้วก็หกตลอดทาง
Bobby, Bobby.
อ่ะเธอจะต้องเป็นคนถ่ายแล้วล่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ